การเปิดใช้งาน Mass Ascension กำลังใกล้เข้ามา ครอบครัวแสงที่รัก เราพบกันอีกครั้งเพื่ออัปเดตข้อความจากสหพันธ์กาแล็กซี่ พวกเขาต้องการอัปเดตมนุษย์ทุกคนบนโลกด้วยการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เนื่องจากเราได้รับการติดต่อจากดาวเคราะห์ใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆ สหพันธ์กาแล็กติกต้องการให้เรารู้ว่าเราต้องสงบสุขและร่วมมือกับโลกอื่น เนื่องจากสิ่งเหล่านี้จะช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ชาวโลกที่รัก เราสหพันธ์กาแล็กซี่ได้ทำงานอย่างขยันขันแข็งมาหลายปี เพื่อเตรียมมนุษยชาติให้พร้อมสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ จุดประสงค์ทั้งหมดของข้อความนี้คือการแนะนำคุณบนเส้นทางของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเพื่อช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ เราพร้อมเสมอที่จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณกำลังจะมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในที่จะเกิดขึ้นบนโลกในประวัติศาสตร์ มีสัญญาณหลายอย่างที่คุณสังเกตเห็นเมื่อชีวิตของคุณวุ่นวายมากขึ้น คุณเห็นพวกเขาเป็น การระบาดใหญ่ สงคราม การก่อการร้าย แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน และสึนามิ ซึ่งกลายเป็นเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน เรารู้ว่าคุณบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่จงจำไว้เสมอว่าคุณอยู่ที่นี่บนโลกเพื่อจุดประสงค์โดยเฉพาะ ไม่มีอะไรผิดปกติกับคุณ หรือการรับรู้ถึงความเป็นจริงของคุณ หลายครั้งที่ผู้คนหลงใหลในความคิด และลืมไปว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นใคร และมาทำอะไรที่นี่ ให้เราบอกคุณบางอย่าง เนื่องจากเรามาที่นี่เพื่อช่วยคุณ มนุษยชาติได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง เราจะบอกความลับแก่คุณ คุณติดอยู่ใน Universal Time Matrix สิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์เลื้อยคลาน อนูนาคี พวกเขาใช้แมทริกซ์นี้เพื่อควบคุมคุณ แต่ตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ระบบทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนจากแมทริกซ์นี้ ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ใดจะได้รับอิสรภาพจากระบบแมทริกซ์นี้ หากคุณต้องการเปลี่ยนโลก คุณต้องเริ่มที่ตัวคุณเอง เราได้นำเสนอเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลให้กับคุณ โลกและผู้อยู่อาศัยทั้งหมดของเธอกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการพยากรณ์ในประเพณีทางศาสนาและจิตวิญญาณทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นเวลาบนโลกใบนี้ คุณถือกุญแจโชคชะตาของคุณเองในมือของคุณ คุณกำลังก้าวกระโดดอย่างมีสติ และขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนที่จะตัดสินใจว่าคุณจะก้าวกระโดดเพื่อตัวคุณเองหรือไม่ ดาวเคราะห์ของคุณกำลังขึ้นไปสู่ความถี่แสงที่สูงขึ้น แต่ไม่สามารถทำได้โดยปราศจากความช่วยเหลือจากคุณ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์หมายถึงการเพิ่มความถี่พลังงานการสั่นสะเทือน เพื่อให้เข้ากันได้กับมิติที่สูงขึ้นของโลก เมื่อมีคนเพิ่มความถี่มากพอแล้ว โลกก็จะขึ้นไปพร้อมกับพวกเขา และจะไม่มีโรคภัยสงคราม ความยากจน ความโลภ ความเขลา หรือความทุกข์ทรมานบนโลกใบนี้อีกต่อไป สหพันธ์กาแล็กติกพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ เมื่อเปิดใช้งานการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้ว คุณจะสามารถสื่อสารกับตนเองที่สูงขึ้นอย่างมีสติสัมปชัญญะ ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับไกด์ของคุณ และถ่ายทอดตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้โดยตรง ความสามารถและช่องทางการสื่อสารใหม่เหล่านี้จะช่วยให้มนุษยชาติทั้งหมด ค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตน DNA ของคุณกำลังเปลี่ยนไป เมื่อคุณก้าวผ่านกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ ร่างกายของคุณจะปรับโครงสร้างตัวเองใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความถี่ เซลล์ของคุณกำลังสร้าง DNA ใหม่ และคาร์บอนเบสแมทริกซ์ของเซลล์ของคุณกำลังเปลี่ยนเป็นแสงของเหลวในรูปแบบผลึก ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังการมีสติของคุณอย่างมาก บางคนรู้สึกแปลกๆในร่างกายเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น บางคนรายงานว่ารู้สึกถึงพลังงานที่ไหลผ่านร่างกาย หรือแม้กระทั่งมองเห็นได้ คนอื่นๆประสบการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างมาก ซึ่งเกินความสามารถที่เราจะอธิบายได้ ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณจะเริ่มสื่อสารกับคุณในตอนนี้ ม่านระหว่างโลกถูกเปิดออก และคุณอาจจะได้รับการเยี่ยมเยียน จากผู้นำทางของคุณ และจิตวิญญาณที่สูงขึ้นเป็นประจำ บางครั้งคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังเขียนข้อความจากตัวตนที่สูงส่งโดยธรรมชาติ และลืมไปว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณเขียนเองเออเอง เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นเพียงยอมรับและเป็นข้อความจากตัวตนที่สูงส่งของคุณ ด้วยการรวบรวมกันของสนาม ขึ้นสู่สวรรค์เป็นการเริ่มต้นใหม่ของการเชื่อมต่อกับตัวตนทางกายภาพ และตัวตนทางจิตวิญญาณของคุณ ผ่านการเชื่อมต่อตามตัวอักษร นั้นไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ และมีอยู่ในพวกเราแต่ละคน เป็นสนามพลังงานที่รวมทุกสิ่งเข้าด้วยกัน ไม่สามารถมองเห็นหรือวัดได้ด้วยอุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างไรก็ตามมันมีอยู่ และจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล คุณต้องเชื่อมั่น นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับพวกเราทุกคน และเราต้องการให้คุณก้าวไปในวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ สหพันธ์กาแล็กซี่ขอให้คุณรู้ว่าจะไม่มีการปราบปรามจิตสำนึกของมนุษย์อีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการประทานฝ่ายวิญญาณของคุณ นี่คือเหตุผลที่มีการเปิดการใช้งานเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งใหญ่ เทคโนโลยีของเรามีประสิทธิภาพมากกว่าสิ่งใดๆ ที่คุณเคยสัมผัสบนโลกใบนี้ คุณได้เปลี่ยนแปลงโครงสร้างจาก DNA ของคุณ และตอนนี้มันเป็นไปได้ที่จะสื่อสารกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณเป็นครั้งแรก เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ